วันนี้นะครับแฟนหงแดงลิเวอร์พูลแฟน สิงห์บลูเชลซีห้ามพลาดนะครับเป็นการ rematch มาพบกันในนัดชิงชนะเลิศครั้งที่ 2 ของฤดูกาลนี้นะฮะหลังจากที่นัดชิงลีกคัพเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะฮะที่เอาชนะไปได้จากการดวลลูกโทษ สุดมันนะ 11-10 นะฮะในเกม FA คัพคืนนี้เวลา 4 ทุ่ม 45ถ้วยนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะความพร้อมวันนี้ฮะเริ่มจาก เชลซีก่อนนะครับรอบรองเนี่ยผ่านคริสตัลพาเลซมาได้นะครับชนะไป 2-0 สถานการณ์ในเกมนี้จะไม่มีนักเตะอย่างเบนชิลเวล เอ็นโคโลกองเต้แล้วก็มาเตโอโควาซิกนะฮะส่วนดาวดังรายอื่นๆยังอยู่กันครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นลิสเจมจอร์จินโยเมสันเมาส์ไคฮาแวร์แล้วก็ศูนย์หน้าฟอร์มร้อนอย่างโรเมลูลูกากูนะฮะก็จะกลับมาเป็น ตัวจริงในเกมนี้นะฮะส่วนทั้งฝั่งของ ลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับรอบรองชนะเลิศเนี่ย โชว์ผลงานสุดมั่นใจครับเอาชนะแมนซิตี้มาได้3-2ครับเกมนี้ฮะ น่าจะขาดฟาบินโญนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วในเกมลีกเนี่ยเจ็บครับส่วนนักเตะรายอื่นๆนะฮะที่พักจากเกมลีกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนาบีเกตาแล้วก็เตียโก้คันทาร่าเนี่ย ถือว่าฟิตเต็มถังฮะพร้อมลงสนามแนวรุกก็จะเป็นโมซาร่าซาดิโอมาเน่แล้วก็ลุยดีอาร์ตนะครับถือว่าสภาพทีมเนี่ยมีความพร้อมมากๆกับเกมนัดชิง FA คัพคืนนี้นะครับแน่นอนว่า ผลเนี่ยมันมีโอกาสที่จะออกได้ทั้ง 3 หน้านะฮะด้านลิเวอร์พูลเนี่ยดูจะมีความมั่นใจเพราะว่ารอบที่แล้วก็ปราบแมนซิตี้มาได้แถมในการเจอกันในนัดชิงเกมลีกคัพเนี่ย ก็เอาชนะได้แต่ยังว่าครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เกมนี้ลูกทีมของโทมัสทูเคิลก็จะต้องลุยเต็มสูบครับเพราะว่ามันไม่มีถ้วยอื่นให้หวังแล้วในฤดูกาลนี้ฮะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยถ้วยพรีเมียร์ลีกก็เริ่มเลือนลางนะฮะเพราะว่าแมนซิตี้ก็ยังแรงอยู่ ก็คงจะต้อง คว้าถ้วย FA คัพเนี่ยมาให้ได้เพื่อสร้างความมั่นใจนะฮะได้ทั้งลีกคัพ FA คัพเนี่ย ในการลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกก็น่าจะมีความมั่นใจในการคว้าอีกแชมป์ยังไงซะถ้าได้3แชมป์เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะสำหรับปีนี้ครับเป็นอะไรที่คืนนี้เดี๋ยวรับชมกันแน่นอนนะฮะ 4 ทุ่ม 45 เวลากำลังดีครับเบียร์สักขวดกับแก้มสักอย่างครับนั่งดูกันเพลินๆครับแฟนทีมไหนคิดว่าอะไรยังไงพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง